สวัสดีค่ะ เราจะมา unbox ของที่เราสั่งจากลิลี่ทีม อัลบั้มของลิซ่านะจ๊ะ เราจะมาเริ่ม
แล้วทำไมไม่ลงอ่ะเจ็ด
แกะอันนี้มันมาจาก
ไอ้น้อง
ขนส่งนะ รุนแรงเกินขนส่ง เดี๋ยวจะทำแรงก็ไม่กล้า
มาตัวกระดาษทิชชู่มึงจะไปตัวอะไรในนั้นแหละ ได้เลย แดงแจ๋
แดงจี แดงจีคืออะไรก่อน เราสั่งมาทั้งหมดสี่แบบ
ยังไม่ได้เลย
แบบเซตเลย
ไม่ได้ไม่ได้ก็ของพี่มันเป็นผู้กันนะ
อืม <laughs> ดีใจจัง อันนี้แบบรูปแบบคิดปะ
นี่ไม่เป็นผู้กันเลย
อัลบั้มลิซ่าแบบคิด
นี่มันก็เปื้อนเนี่ย
โอ้ยดีอ่ะ
มันลูกดัง
yes
น่ารักมาก
นะอ่ะเอาออกมาทีละนิด
สวยว่ะ
แล้วเราจะปิดไฟทำเพื่อ
ว้าว ดีใจก่อนเลยยังไม่เห็นเลย
ไปถึง
ว้าว
เราเรา
มีน่ารักมาก
ของแถมแน่เลยอันนี้ อะไรกระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่เปียก
การ์ดเหรอ
ดูก็รู้แล้ว
นี่พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
มีอะไรอ่ะอุ้ยมีลูกอม น่ารักอ่ะ
อุ๊ย
ลูกอมอะไรไม่รู้นะ
น่ารัก
กินหน่อย อยากแซ่บ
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 มนุษย์ยาก
อุ๊ยอุ๊ย
มนุษย์ยาก โอ้โห
แบบนึงนะครับ ว้าวถุง
อุ๊ย
อุ้ยสวย
อุ๊ยสวย
ว้าว
มันมีสองลายเหรอ
ลิโกลิโตลีเนาะ
ชิมิโนโตะ
อ๋อ นี่กระดาษเหมือนกัน
เอ้ยป๊อปอีก
เฮ้ยมันคือแบบ
พี่ดูจองนี้นะระเบิดรอไปเลย
คล้ายๆแบบ เป็นการ์ดอะเอาไว้ใส่การ์ดอะไรแบบนี้
อืม
มันได้อยู่แล้ว
สวยเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้
โอ้ สติกเกอร์ ว้า
คือสิ่งที่ตัวจะถึง
น่าจะเป็นของแถมของลิลี่ทีมหรือเปล่า
น่าจะใช่ คลังของขวัญ
ซึ่งเราเองก็ไม่รู้
น่ารัก
นี่เป็นอะคริลิกแบบ
อ๋อแบบตัว
ตั้งแบบ
ไหนดู
ตั้งใช่
ตั้ง
หน่อยไหนดูหน่อยไหนดูหน่อยค่ะ
ใช่ใช่ ภาพได้อยู่
ให้ลิลี่ดู
ดูหน่อยค่ะ
อุ๊ย
ว้าว
อุ๊ยนี่ใช่ไหมที่ใส่ปะ
ดูหน่อยค่ะ
แป๊บนึงนะครับ
อุ๊ยขนลุก
โอ้ยแก่เลยเหรอคะเจ๊
แกะเลยจ้า
อุ๊ยอะไรอะ
หนึ่งทายเลยแล้ว
อะไร
Dear Blink in Thailand รักทุกคน
ก่อนเอง
ค่าเหรอ รักทุกคนนะ
ลาก่อย
แม่
ลูกอม
จะเป็นสิ่งที่จัวรักที่สุดในชีวิต
เหมือนกัน น่าจะเหมือนกันคล้ายๆกัน โอเค
น่าเกลียด
ก็เป็นการ์ด
มาจากลิลลี่ทีม
ไอ้ผู้หญิงน่าเป็นหัว
อ๋อ เรามาแค่สามแบบไวนินมากุมภาปีหน้า
อ๋ออันนี้มาแค่สามบับ
เดี๋ยวไวนินโอเค ไม่เป็นไร
น่ารัก
เยอะอาณาจาอาณาจาอาณาจาสีดำ
น่ารัก
คืออะไรอะเจ๊
อัลบั้มไงอันนี้สีทอง นี่มีสีดำ สีทอง ทิ้งทิ้ง
กลับบ้าน
แล้วก็นี้ก็น่าจะเป็นของแถมแบบเมื่อกี้นะคะ
ของแถมเยอะ
มา
นี่ถุง
แถมลูกอมให้
ถุงได้กี่อัน
อุ้ย
ถุงได้กี่ใบเดี๋ยวเราจะเอาไปเคลือบกันนะคะ เราจะส่งถุงไปเคลือบ
เฮ้ย
เคลือบ
เฮ้ย
เป็นเคลือบเป็นกระเป๋าหนาๆเห็นเขาทำกัน ใช่ป่ะกระเป๋าไหมเฮ้ยไม่ใช่ นี่ถุงใส่แฟ้มเหรอ
โอ้แฟลม
แฟ้มถุงใส่แฟ้ม Amazing
มันเรียกว่า
LALISA
อุ้ย
ถุงแบบนี้เหรอ ไม่มีถุงกระดาษเหรอ
อะไร
เป็นแบบนี้
นี่วันนี้เจ๊อารมณ์ดีจังเลยนะ
เหมือนกันเหรอ
วันนี้เจ๊อารมณ์ดีจังเลยนะ
เอ้า
เขาจะไปทาน
เจ๊เนี่ย เออตัวเอามา เอามาบอกตัวเอามา
นี่ไงแต่ทำไมเล็กจัง
ว่ามันจะเอาอะไรบ้างลิซ่า
ว้าว
เออ
นี่ดูตัวดู
อันเล็กเอง
ไปแตะได้ไหมคะ
เฮ้ยเล็กเองอ่ะทำไมนึกว่าอันใหญ่
โอ้ อะไรไอ้นี่เป็นอะไรเอาทำดิอะไรทำดิอ่ะ
หรือว่ามีแค่นี้ หรือว่าอันเท่านี้
ใครทำดิเนี่ย เอ๊ะเป็นอะไรเนี่ยใครทำดิ
น่ารักมาก
โอเค
บอกว่าของแถมเยอะมาก
แค่นี้เหรอ นี่นะ
อันสุดท้ายแล้ว
หมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว เรามาแกะดูข้างในกัน ว่าอ่ะรีวิวอร่อยไหม ลูกอม ของกิน
น้องสีบอกมาที่ไหนวะเนี่ย
อันนี้คือทั้งหมดที่เราได้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดอันนี้
โอ้ แต่ก็กลายเป็นสีนี่หรอก
LALISA แบบ
กลายเป็นสีนั้นหรอก
เทมา LALISA the first single album
โอเค ดูดู
แกะยากเหมือนกันนะ
นี่
แกะยากเหมือนกันนะครับ
เราเละแล้วแหละ ทาทาไปเลย
ว้า
อืม
นี่คือที่ติดโทรศัพท์
เสร็จแล้วก็สวย ช่วย
โอ้
เสร็จแล้วก็สวย
คืออะไรอ่ะ
เนี่ย
เหมือนไอ้นี่ปะเหมือนเทปปะหรืออะไรไม่รู้
ดำวิเลย พี่ พี่ มานี่หน่อย
รูปภาพ
อ๋อ โอ้
จะจุ่มสีดำ
อย่างสวยค่ะ
จุ่มดิ แล้วพวกทำไมปิดฮะ นี่ไปทำขึ้นมาแบบนี้เลย ไหนวะ มามา เฮ้ย นี่ ก็แปะ
โอ้
นี่เป็น
ไม่นี่มันไม่สนใจเลย
โอ้
ก็เล่นอันนี้ พี่ผมไม่ลงแข่งแล้ว
อ๋อเนื้อเพลง
อู้เพื่อบอลไทยจริง
นี่คือเนื้อเพลงของ LALISA อันนี้เนื้อเพลงของ
แต่มันก็ตีเราเหมือนเดิมได้ไม่มีหรอก
มานี โอเค มาแกะสีสีอะไรก่อนดี
ไม่จะลงเหรอพวกเขาอะ
สี
ลงแข่ง
ทองแล้วกัน
สีทอง
แต่ว่ามันเวอร์วังดี
เวอร์วังอลังการ
มันดูหนักมากเลยนะ
ไม่อยากใช้กรรไกรแงะ
ขนาดนักภาษาได้โอ้ย
<laughs> ของรักของห่วงของข้าใครอย่าแตะ
ชนะตาหนึ่งที่แพ้ อุ้ยโคตรสวยเลยมีดูดิ
จะบอกว่า
โคตรสวย
มันอลังการมากจริงๆสำหรับ
มันแต่มันเละแล้ว ก็ไปบอกไปขึ้นมาตรงนี้แล้วมันบอก ตรงนี้ดิ เนี่ยมันมาข้างบนนะ แก้ไปแก้ไปแก้ ปีจัดการแต่
โอ้ย
อุ้ย
เวียนแล้ว
LALISA
ตอนเนี้ย แก้แก้แก้
ข้างหลังก็แบบโอ้โห
นะคะ
มันนี่มากเลย
อ๋อ
นี่คนนี้
เรามาลุ้นกันไหมว่าเราจะได้บัตรทองจากลิซ่าหรือเปล่า
มา
จะเปิดเอง
พร้อม
<laughs> ตื่นเต้นก่อนแล้วหนึ่ง
ตื่นเต้นกันละค่อยอุ้ยสวยมาก
อุ้ยได้เยอะมากเลย
เรียกว่าเลย
มันได้เยอะมากเลยนะคะแต่ละอย่าง
เยอะมาก อันนี้น่าจะเป็น
ดูคนดูคนดูไซมุนเหรอ
เฮ้ยเปิดเปิดได้มันเปิดได้
แต่พี่ลองลงสีแดงด้วยจะ
โอ้
ดู
ว้าว เอาเป็นสมุด
อะไรอย่างนี้เราจะถ้าเราติดไม่รู้จะติดด้านไหนเลย สวยจัดอะ
โอ้
สวยจัดอะค่ะ
อันนี้เป็นแนวนอนนะคะเป็นรูปแนวนอน
อู้ นี่คือสมุด
อุ้ยอัลบั้มนะคะ
หนังสือ ภาพ
สวยมาก
โอเค
นี่ แต่มันจะออกดำๆเลย
นี่คือ ซีดี
แต่เรายังไม่รู้เลยว่าจะไปเปิดในไหนดีนะ
โอ้ย โอเค
ก็
บาย บายบายบาย
ต่อไปก็เป็นสีดำอ่ะเริ่ม
Alright, let's go สีดำนะ
สีดำก็โหดพอๆกันเลยนะ ก็มีตัวอักษรที่ทำเหมือนเดิม
แล้ว ตีเรา ตีเรา ได้ตีเราไอ้จริงเข้ามา
อืม
ก็ไม่ทราบ
สวยมาก มีความแบบ
สีดำสวยเนาะชอบสีดำ
อลังการ ใช่ใช่
เฮ้ยเหมือนมีรอยอ๋อไม่ใช่
ทำไม
<laughs> เป็นเส้นผม
เส้นผม
<laughs> เส้นผมน้องตกใจหมดเลย
อุ้ย ต่อไปช่วงนี้เราก็จะให้จูอาไปเลย สวยมาก ใจละลาย อุ้ย
อืมยังแจ๋วโหมีได้อ่ะ โหสวยมาก
ได้อันนี้ใคร
สวยมากค่ะ
มีลิซ่าคนเดียว ไม่ต้องลุคซ่าลิซ่าลุคนี้สวยมาก
หาย
เดี๋ยวดูข้างนี้ตัวท้ายนี่
อืม
อันนี้มันขึ้นมา
โอเคก็ไม่มีอะไรก็เหมือนกัน
ก็จะเป็น โฟกัสเหมือนเดิม
อันนี้เป็นลูก
อันนี้คือแบบเท่มาก โห เว้ยมันไม่โฟกัสอ่ะนี่
ไปไหนอะเทไปไหนคะ โอ้โห
แซบ
แสบเวอร์
แอปเปิล
ก็ไม่มีอะไร
ก็เป็นซีดีเหมือนเดิม
ไม่มีบัตรทงบัตรทองอะไรเลย
เสียใจด้วยนะคะ
โอเค จบการรีวิว แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
อันนี้น่ารักมาก
คุณและลิสามโนบาล เดี๋ยว นี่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 
แต่ของแต่ละอย่างก็คือสวยมาก โดยเฉพาะสติกเกอร์คือแบบสุดยอด แล้วก็อัลบั้ม
อย่า โอเค
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ